สวัสดีครับ วันนี้ 6 ธันวาคม 2565 นะครับ เรามาสแกนหุ้นกันเพื่อเตรียมพร้อมไปสู้ศึกในวันพรุ่งนี้หรือทำเงินในวันต่อๆไปนะครับ โดยที่วันนี้นะครับหุ้นยังคงลบอยู่
เข้ามาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
จุด66 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,632.97 นะครับจุดนะครับปรับราคา SET ส่วนแนวโน้มวันนี้ก็น้ำมันก็ลดราคานะครับพรุ่งนี้ ลดลงไป 30 สตางค์นะครับรอเติมในจังหวะถัดๆไปนะครับ ซึ่งน้ำมันก็มีราคาอ่อนลงมานะครับ แล้วก็ค่าเงินอ่อนค่านะครับ แต่ว่าเหมือนจะแข็งค่าขึ้นมาหลังจากที่อยู่ 35 บาท ตอนนี้ก็อ่อนมาเล็กน้อยเป็น 3 30 34 บาทมา 35 บาทนะครับ ทีนี้เราจะไปดูการสแกนหุ้นเพื่อค้นหาหุ้นที่ มีจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ด้วยการตั้งค่าโดยเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะตั้งค่าให้ท่านเห็นนะครับว่าหุ้นที่มีความแข็งแกร่งนั้นตั้งแต่ราคา 1 บาทถึง 35 บาทนะครับ ในตลาด SET แล้วก็ตลาด MAI นะซึ่งนะครับต้องมี EMA 3 วันนะครับคือต่ำกว่า คือสูงกว่า EMA 3 วัน แล้วก็สูงกว่า EMA 200 วันนะแล้วก็มีนะครับมี RSI นะครับอยู่ในช่วงจังหวะ 50 ถึง 65 นะครับ แล้วก็มี Linear Regression อยู่ใน 100 วัน แล้วก็มีตัว Bollinger Band นะครับ 10 วันถึง 0.1 นะครับ มากกว่า 0.1%แล้วก็มี CMO ตั้งแต่ 30 ถึง 60 นะครับ แล้วก็มี volume ตั้งแต่ 100,000 นะครับ ก็ จะสแกนมาได้หุ้นตัวที่มีเด็ดๆ ก็คือ 2 ตัวนะครับก็มีBANPUกับ NUSA ซึ่งนะครับ เราก็จะเข้าไปดูนะครับว่ามีแนวโน้มอย่างไรสำหรับตัว หุ้นBANPUนะครับ ซึ่งBANPUก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ถ้าเราดูจาก time frame นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า1นะครับ CMO อยู่ในช่วงจังหวะ 30 ถึงอย่างเมื่อสักครู่ที่เราเรียนไว้ทราบนะครับ และ RSI ก็ ยังคงจะขึ้นได้อีก เพราะว่ายังไม่ถึงจุด overbought คือไม่ถึง 70 นะครับ มีนะครับ มี volume นะครับ เข้ามาเล็กน้อยนะครับ ถึงขายเยอะนะครับ แล้วลบ volume ออกไปแล้วก็มาใส่ volume ดีกว่านะครับ ใส่ volume ภายในแล้วก็ภายนอกประเทศนะครับว่า เป็นทิศทางใด ก็จะมีนักทุนภายในเข้ามา มีนักทุนภายนอกออกนิดหน่อยนะซึ่งราคาก็อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบบ่อยๆว่า ลักษณะของราคานะครับจะเมื่อเทียบกับเวลานะครับ เมื่อเทียบกับเวลา ไปทาง Infinity ไปทางขวามือเป็น Infinity นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาขึ้นจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด ก็จะลงมาต่ำสุดแล้วขึ้นไปสูงสุด เป็นแนวนี้ไปในทิศทางขวามือโดย Infinity นะครับเราก็จะย่อเข้ามาให้เห็นนะครับว่าจังหวะของราคานั้นเดินทางอย่างไรถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องขึ้น sideway ไปสูงสุด เพราะฉะนั้นมันยังมี gap ช่องว่าง ให้เราสามารถทำกำไรได้อีกนะครับจากจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นบ้านปูก็จะทำจังหวะเช่นนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นปัจจุบันอยู่ที่ 13.40 ก็จะมีกำไรเหลืออีกเล็กน้อยนะครับที่จะทำกำไรขึ้นไป เมื่อทำกำไรขึ้นไปสูงสุด มันก็จะค่อยๆ ชนตัว linear regression ครั้งแรกก็ย่อตัวลงมาถึงเส้น2ร้อยวัน แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปชนครั้งที่ 2 เพื่อเปลี่ยนแกนให้ linear regression sideway up ขึ้นไป อย่าลืมนะครับว่าเราจะเล่นหุ้นเฉพาะที่มีจังหวะ sideway up เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นของจุดการเคลื่อนตัวของ linear regression ให้เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ยกตัวอย่างดูใน time frame week นะครับว่าเขา sideway up นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือตัวขึ้นไปมีการยก low นะครับ ยก low ทำ new high แล้วก็จะทำ new high นะครับ ยก low แล้วก็ทำ new high นะครับ ขึ้นไปลักษณะแบบนี้ ตรงนี้น่าจะจุดนี้ก็จะถึงประมาณปี 2 ปีข้างหน้านะครับ เพราะว่าอันนี้คือ time frame week คือ 1 แท่งเทียนจะเป็น 1 time frame จังหวะนี้ก็คือเขาจะค่อยๆทำกำไรให้กับทุกคนไปที่จุดสูงสุดของ linear regression นะครับ ซึ่งตรงนี้ยังคงเหลือจังหวะจาก 50 กว่าๆขึ้นไปถึง 70 นะครับมี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ ทั้งภายในภายนอกประเทศ แต่ว่า CMO นั้นจังหวะบอกว่ากำลังจะขึ้นไปในกรอบที่จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป อันนี้คือสิ่งที่เราจะเรียนให้ท่านทราบนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ MACD นะครับ MACD ถ้าเกิดว่าเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไป MACD ก็จะค่อยๆเป็นแนวโน้มที่เหนือกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ นี่ก็คือเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปสำหรับราคาบ้านปู เมื่อดู time frame week นะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาดู time frame day กันก่อนนะครับ เพื่อจะได้เห็นจะๆว่ามี volume เข้ามา มี MACD ชี้ขึ้น มี RSI ชี้ขึ้น มี CMO ชี้ขึ้น แล้วราคาก็กำลังชี้ขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวทางเดียวกันนะครับ ไม่มีการ divergence การ convergence อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่เราดูไว้หลายวันก่อนนะครับ ก็คือว่าเราดูไว้เมื่อ2-3วันก่อน ก็คือบ้านปูเราสแกนขึ้นมา ก็ได้บ้านปูขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นบ้านปูก็จะค่อยๆ turn around หรือดีดตัวกลับไป แม้ว่าวันนี้ราคา SET จะย่อตัว แต่บ้านปูสวนราคาขึ้นไป เพราะนั้นราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปชน linear regression ด้านบน ครั้งที่1นะครับ เราย่อลงมา แล้วก็ขึ้นไปชนครั้งที่2ตำแหน่งของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไป เราย้ำอย่างนี้นะครับย้ำให้ท่านเข้าใจว่า โปรดจงมั่นใจในบ้านปูแต่ว่าเราไม่ได้แนะนำให้ท่านลงทุนนะครับเราก็แนะนำให้ท่านว่า เรามั่นใจในการลงทุนของบ้านปูแต่เราไม่ได้แนะนำให้ท่านลงทุนถ้าเกิดท่านยังไม่ดูคลิปของเราให้จบทุกคลิปนะครับไล่คลิปมาตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันพอท่านดูแล้วท่านจะเข้าใจว่าในการเคลื่อนตัวของราคามันจะมีชั้นเชิงมีจังหวะวางราคานั้นอย่างไรนี่ก็คือจังหวะที่เราอยากจะให้ท่านทราบถึงจังหวะเพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาดูchannel เราแล้ว ก็ขอความกรุณานะครับไล่ดูคลิปของเราให้เยอะๆก่อนนะครับ ท่านถึงจะเป็นสุดยอดนักลงทุนผู้มีความอดทนและแน่วแน่ในการทำกำไร เพื่อตัวท่านเองนะครับจงทำกำไรด้วยตัวเราเองมีความภาคภูมิใจมีความหาเงินได้ด้วยตัวเอง มันจะเขาเรียกอะไรนะทรงคุณค่ามากกว่าที่เราจะมาฟังแล้วก็ ดูคลิปเพื่อเช่าชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ผ่านเลยไปโดยที่ไม่ได้คิดฉุกละหุกฉุกใจถึงจังหวะใดๆ และตอนนี้ถ้าเกิดเราดูและศึกษาจริงๆเราก็จะเข้าใจว่า SET นั้นเป็นจังหวะลงหรือจังหวะขาขึ้นหรือจังหวะอะไรถ้าเราจะไปดู time frame ของ SET กันแต่ตอนนี้แค่บ้านปูนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับถัดมานะครับอีกตัวที่เราสแกนได้ในวันนี้นุสานุสาก็ทำตัวขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ย่อตัวลงมาเจอเส้น200วันนะครับจังหวะของเขาคือ เส้น200วันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาขึ้นเลยเส้น200วันไป ก็ย่อตัวลงมาแล้วเจอเส้น200วันก็ตีดทีตัวเองขึ้นไปแต่นะครับเราดูแค่นี้ มันยังไม่ได้นะครับทุกคนครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือว่าให้เราเข้าไปดูการทำงานการทำเงินของเขาในหลายๆครั้งที่ผ่านมาหรือดู F45 ของเขานะครับเข้าไปดูใน View Code นะครับ เราจะมี View Code ให้นะครับดูใน View Code ดูลักษณะการทำงานของเขานะครับดูนะครับ Buy Volume อยู่ที่ 55% Sell Volume อยู่ที่ 39% ก็มาดูที่การซื้อการขายดู Offer ดู Bid ดู Offer กับดู Bid นะครับฝั่ง Bid ก็ตั้งรอซื้อไว้เพียบเลยนะครับ Offer ก็ตั้งรอขายไว้เพียบเช่นเดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเราก็จะมาดูการดำเนินงานของเขานะครับ ย้ำชัดนุสาย้ำชัดว่าร่วมงานกับมอแค่สนับสนุนพื้นที่จัดคอนเสิร์ตแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเมื่อเขา เหมือนกับการถ่ายรูปคู่กันรัฐมนตรีบางท่านไปถ่ายรูปคู่กับโจรคู่กับ จีนสีเทามายิ้มเยาะแล้วบอกว่าสนิทสนมกัน ถามว่าถ่ายรูปกับเขาทำไมถ้าเกิดท่านเป็นคนดีจริงๆถ้าท่านดีจริงจะคบกับคนเลวๆแบบนั้นไปเพื่ออะไรเพื่อให้คนเลวๆมาหวังผลตอบแทนจากท่านเหรอถูกต้องหรือเปล่าครับอันนี้เราเล่าจากความเป็นจริงนะครับแล้วเราก็มาดูสรุปผลการดำเนินงานของ นุสากันเข้าไปดูที่ F45 นุสามีการดำเนินงานอย่างไรเป็นแนวโน้มขาดทุนหรือได้กำไรนะครับสรุปผลการดำเนินงาน9 เดือนที่ผ่านมานุสาก็ยังคงทำกำไรไม่เท่าขาดทุนนะครับคือขาดทุน แต่ขาดทุนน้อยลงนะครับใน3ไตรมาสล่าสุดไอ้9ไตร3ไตรมาสล่าสุดก็คือ9 เดือนที่ผ่านมาทำกำไร มากขึ้นก็เลยการขาดทุนให้ลดน้อยลงนะครับพูดว่าขาดทุนน้อยลง ทำกำไรได้มากขึ้นแต่ว่ายังคงเป็นลบนะครับยังคงติดลบนะครับขาดทุนนี่คือ ติดลบอยู่ในวงเล็บนะครับกำไรขาดทุนถ้าอยู่นอกวงเล็บคือกำไรถ้าอยู่ในวงเล็บคือขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นดูเอานะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับท่านเห็นว่านุสานั้นได้กำไรหรือขาดทุนราคาขึ้นไปได้อย่างไรเหมือนกับช่วงจังหวะที่มอราคาพุ่งขึ้นไป นุสาก็พุ่งขึ้นไปเช่นเดียวกัน เราก็ ให้ท่านดูแล้วก็ศึกษาเอานะครับว่าสมควรที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปได้หรือเปล่าอันนี้คือข้อตอบชัดนะครับว่าจังหวะของราคาทำไมถึงขึ้นไปเห็นเด่นชัดก็ต่อเมื่อเข้าไปดูในกราฟนะครับการเดินทางของราคาของนุสานั้นเป็นไปโดย ยืนยันจากกราฟเทคนิคนะครับไม่ว่าการดำเนินงานจะเสียหายอย่างไรแต่ว่ากราฟเทคนิคยังคงช่วยได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยืนยันจากกราฟเทคนิคนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเขามี volume เข้ามามีคนสนับสนุนมี volume เข้ามา อย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะทำการขาดทุนยังไงก็ตามแต่ว่ายังคงมีนักลงทุนเป็นมือมืดที่ยังคงสนับสนุนนุสา แม้ว่าจะขาดทุนอย่าง 300,000 กว่าพันล้านบาทก็ดูนะครับว่าจังหวะของเขานั้นช่วงจังหวะนี้ก็คือแถวๆนี้ก็จะเป็นมอก็ดีดขึ้นไปนะครับ นุสาก็ดีดขึ้นไป แล้วก็มอกับนุสาเขาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกันเพียงแต่ร่วมงานกันเฉพาะจัดคอนเสิร์ตอันนั้นท่านก็ฟังเอาเองแล้วกันนะครับ ทีนี้ราคามันก็เลย ร่วงลงมาเมื่อมอร่วงลงมา แล้วเราก็ออกตัวแก้ตัวแล้วราคาก็พุ่งขึ้นไปหุ้นที่มีปัญหาแบบนี้ท่านคิดว่าท่านจะยังคง สู้หรือซื้อต่อไปหรือเปล่าครับเพราะว่ามีอยู่800กว่าหุ้นนะครับ ใน SET รวมถึงตลาด MAI ก็รวมเป็นเซ็ตก็ประมาณ1,000กว่าตัว ซึ่งมันมีหุ้นอีกตั้งเยอะตั้งแยะให้ท่านเล่นท่านจะพิจารณาดูนะครับว่าท่านควรจะเล่นหรือเปล่าการลงทุนครับท่าน กรุณาใช้สตินะครับเยอะๆนะครับท่านพิจารณาดูนะครับ ในราคาเท่านี้ ถามว่าท่านเหมาะสมที่จะเล่นหรือเปล่าอันนี้ก็ถามใจตัวเองนะครับเราไม่ได้ชี้นำหรือชักชวนหรือเชิญชวนให้ท่านเล่นนะครับทุกอย่างอยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเป็นคนตัดสินใจเอง เดี๋ยวเราเข้ากลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับที่วิวโค้ดนะครับเรายังไม่ได้ดูไฮไลท์ของเขานะครับดูไฮไลท์ของเขานะครับการดำเนินงานผ่านมานะครับ3เดือนก็บวกไป 9% 1 เดือนก็บวกไป 21% แล้ว 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 4% ประเด็นสำคัญอยู่ที่ PE ไม่มี yield ไม่มี EPS ก็คือค่าตอบแทนต่อหุ้นนะครับหรือจำนวนมูลค่าของหุ้น ตอบแทนต่อหุ้นก็คือลบ 0.04 ถามว่าท่านจะได้การปันผลหรือเปล่าแบบนี้นะครับถือ 1 หุ้นนี่ก็คือ EPS ลบอยู่ 0.04 ว่าท่านจะได้เงินปันผลหรือเปล่านี่ก็คือถามเรียนถามว่าแต่ถ้าเกิดท่านไม่ได้ปันผลแบบนี้ ท่านก็จะมาเล่นกราฟเอาท่านก็จะมา บอกว่ามันมีการคืนกำไรด้วยกราฟเพราะฉะนั้น เมื่อคืนกำไรด้วยกราฟ ก็หวังผลจากกราฟ เพราะฉะนั้น ราคากราฟก็ต้องพุ่งขึ้นไป อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็เรียนถามท่านดูนะครับว่าท่านนักลงทุนยังคงพึงพอใจที่จะเล่นอยู่ใช่ไหมครับ ท่านยังจะ ยอมรับแล้วก็ให้ตัวNUSAยังคงอยู่ในวงจรได้อยู่ใช่ไหมครับ นักลงทุนต่างประเทศก็ยังคงเชื่อถือนะครับ มี volume จากนักลงทุนต่างประเทศเข้า มีนักลงทุนจากชาวในเข้า แต่ว่ามันจะเข้าได้อีกนานแค่ไหน เพราะว่าจังหวะมัน sideway down ลงมา จากที่เรียนให้ท่านทราบนะครับ เมื่อมันขึ้นสูงสุด มันก็ต้อง sideway down ลงมาต่ำสุด แล้วมันก็จะดีดกลับขึ้นไปสูงสุดอีกครั้งหนึ่งอันนี้เราก็นำมาเรียนให้ทุกคนได้ทราบและ ตีความหมายได้กระจ่างชัด เหมือนเราที่ เราเคยตีความหมายของมอไว้ตั้งแต่เดือนก่อนที่แล้วนะครับ ว่าจังหวะของมอเนี่ยมันน่ากลัว แล้วก็มันจะมีหุ้นที่พุ่งพุ่งพุ่งขึ้นไปด้วยการปั่นและสุดท้ายมันจะ ลงมา ฟอฟอฟอ3วันติด อันนี้ก็เตือนท่านนักลงทุนก็แล้วกันนะครับว่าในลักษณะแบบนี้ท่านชอบใจ หรือว่าชอบเล่น หรือท่านจะลุ้นไปได้ขนาดไหน เพราะว่า1นะครับหุ้นที่ไม่มี basic หรือพื้นฐานหรือ fundamental ที่ถูกต้อง ถ้าเกิดท่านมองตรงจุดนี้ ท่านจะมาเสียใจภายหลังไม่ได้นะครับ เราขอเตือนแต่ว่าท่านจะเล่นหรือไม่เล่นเราไม่ได้แนะนำนะครับ เราก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนมีความสะดวกใจ มีเงินลงทุนก็ท่านก็พิจารณาดู เราก็ นำมาตีแผ่เพื่อให้ท่านได้มีความกระจ่างชัดว่าข้อมูลข้อเท็จจริงนั้น มันเป็นอย่างนี้ให้ท่านนักลงทุนพิจารณาดู ท่านพร้อมที่จะลงทุน แต่ว่าท่านก็บอกว่าการลงทุนคือความเสี่ยง เพราะฉะนั้น ท่านคิดว่าท่านจะเสี่ยงก็เป็นแนวความคิดของท่าน ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก ถ้าท่านเสี่ยงแล้วได้ตังค์ท่านก็ แต่ว่าถ้าเกิดท่านเสี่ยงไปแล้ว ร่วงลงมาก็ เสียใจด้วยนะครับ เราก็เสียใจล่วงหน้านะครับ เราก็ต้องบอกกันล่วงหน้าแบบนี้นะครับ ก็ด้วยความปรารถนาดี อยากจะให้ท่านนักลงทุนทุกท่านนั้นทำกำไรทำกำไรอย่างเดียวครับ นั่นคือคำตอบสุดท้ายนะครับว่าเรามาลงทุนเพื่อหวังกำไรกันทุกคน ดังนั้นท่านทุกท่านถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดถูกใจ แล้วก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาให้เราได้ชื่นใจ ตอนนี้สมาชิกของเราก็ประมาณ 7-80 ท่านนะครับขอกราบขอบพระคุณ 7-80 ท่านนี้ไว้ด้วยความจริงใจนะครับ เราก็จริงใจจริงจังกับทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ